สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ เราจะมาถ่าย เอฟ ซี มาวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ว่ามี เอฟ ซี มาวันนี้เยอะไหมนะคะ โอ้โห ค้างอยู่เอา นบข้างก็มีบานนี้ไฟเบ็ดแบดเบิด โอ้โห ลำเยอะจนแบตหมด <laughs> โอ้โห นี่ค่ะ เราจะมาถ่าย เอฟ ซี มาวันนี้นะคะ อืมเดี๋ยวมาถ่ายด้านลุงทำอะไรนู่น ร้านกาแฟลุงนะคะ
เอาอะไร
ย้ายมุม
ร้านไหนร้านที่ชัยบอกว่าร้านไหน
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาร้านหน้าเทศบาล
นี่มันอยู่มุมนี้
อ้าว
อยู่มุมนี้
พี่ชัยอะไรพี่ชัย
อะไรครับ
กาแฟร้านไหนอร่อย
หน้าเอมัธยมกุดเรือคำ
หน้าโรงเรียนนั่นแหละ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
เออร้านก๋วยเตี๋ยวแหละบอกว่าลาเต้ลุงพล
ลาเต้ลุงพล
ชื่อเขาอ่ะชื่อลาลาเต้ลุงพล
ลาเต้ไม่
ต้องบอกว่าลาเต้ลุงพลนะครับ
ไม่ใช่ลาตายนะ
ร้านที่ซื้อมาประจำใช่ไหม
ลาตายไม่อยู่แถวนี้
บอกเขาว่าลาเต้ลุงพลก็จะรู้เลย
ลาตายไปตามชิปยันอยู่ตอนนี้
เอาเอสเปรสโซ่ชิดปากแปรด้วยนะ
ว้ายคุณนาทีมีการ
นี่เอาเอสเปรสโซ่ชิดปากแปรเลย
เอาลาเต้ชัยด้วยนะ
เฮ้ยลาเต้ชัยโอ้ยหลายคน
ก็นี่แหละที่กินด้วยกัน
คนละกัน
เอาลาเต้
พี่พี่อะไร
เอาลาเต้
ลาเต้ลาเต้สอง
คือหมากลาเต้เนาะ
ลาเต้สายนมเยอะๆนะ
เอาขาว
อย่าลืมอย่าลืมเอสเปรสโซ่ชิด
มันกี่คนแล้วลาเต้อะ
ใจเอ็ม
ไอ้ชิดอะไร
อะไรเอสเปรสโซ่
ลุงบอกลาเต้ใส่นมเยอะ
แต่เอ็มจ๋าเราอะไรก็สั่งมายกเว้นไอ้ลูกไม่ต้องซื้อให้มันกิน
ไอ้โน้ไม่ต้องซื้อกินนะแก
ไปสร้างแล้วไปสร้างแล้ว
มันยิงน็อตอยู่นี่แปดตัวมั้งแปดนาทีอ่ะ
บ่ได้ยิงบ่ได้ทาย
ตัวละนาทีเลย
เรือมันยิงเมื่อเช้าจนเสร็จจะมีใครมาสักคนหรือมันยิงเสร็จอ่ะ
บ่ได้ทาย ไปยิงอะไรซื้อ
ของของเทพคาปูชิโน่นะ ลาเต้มันเขาก็ได้ง่ายดีเออลาเต้
ลาเต้สี่เป็นยังคือพากันหมากลาเต้
นมใหญ่ดิ
นมใหญ่ ไม่ใช่นมมันเยอะ
ๆ ชอบใส่นมเยอะ
ใส่นมเยอะๆไง
ๆ มันถึงอร่อย นมค่อย
บอกว่าลาเต้นมใหญ่เลยเอ้ย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เออ
มองกันใหญ่เลยว่ะ
โอ้ย เอา ก็ชอบกินเหมือนลุงก็มองหน่อยเนาะ ชอบใส่นมเยอะๆเหมือนกัน
พี่จะจับฉากยัง
ออกจากรถนี่ค่ะจีล่ำกัน
ลงเลยลงเลย
ย ตักแต่ปูอย่างเดียวเลย
เอาตรงนี้ปูไปแล้วก็จะเห็นขอบตรงนี้ครับ
เอาเชือกมาดีดเลย เอาพี่ไม่ดีดเชือก
ถ้ามี F
คืนบ่นว่าไปกินข้าวก็ประชุม
สุเทพ สุเทพ ถ้ามี เอฟ ซี ให้ลำลำไหม
แค่ดูทำงาน
ถ้ามี เอฟ ซี ให้ลำลำไหม
ผมไม่ลามผมลามไม่เป็น
อ๋อ นึกว่าลำเป็น ทีมกกอกนะคะ ก็มีนางรำมาจากกกอกนะคะ เก้านะคะเก้านางรำนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำ
ทีมของย่าอาชีเก้านางรำนะคะ
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้ ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกับผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
สวยสวยยายแตงโม ยิ้มยิ้มยายแตงโมยิ้มยิ้ม
องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรม
ยิ้มยิ้ม
รวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล จากปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย โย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  โยโยโย โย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  เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขนอละแม่นทุกท่าน เงินล้านละละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อ รวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบแล้วนะคะ ทีมของยาชีกกอกนะคะ อ่ะจบหนึ่งเพลงนะคะ จบแล้วหนึ่งเพลงนะคะ ต่ออีกนะคะ เพลงที่สองนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ วันนี้มีการรำหลายรอบเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ